สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ แล้วในวันนี้ก็อยู่กับผม Emboss HPK นะครับผม โอเค แล้วเราจะมาสอน ผสมสีชุดเกราะกันนะครับผม อันนี้ก็เป็นอันที่ผมสร้างเองนะครับ เป็นตัวของผมนะครับ มันอาจจะไม่เหมือนมากนะครับผม อาจจะไม่ค่อยเหมือนมากเท่าไหร่นะครับ แต่ก็พอใช้ได้ <coughs> โอเคครับ เราจะมาสอนสร้างสี เฮ้ย ทำสีชุดเกราะกันนะครับ ทำสีชุดเกราะนี้ได้แค่ชุดเกราะหนังวัวเท่านั้นนะครับผม เดี๋ยวหาถังน้ำแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับผม 1 2 3 4 5 6 เฮ้ย เอาแค่4พอ นี่นะครับ แล้วเรา เฟลครับ แล้วเราก็ใส่น้ำลงไปทั้งหมดนะครับผม พอใส่น้ำลงไปหมดแล้วนะครับ เราก็เลือกสีที่เราจะผสมนะครับผม ก็เป็นตามนี้ครับ สีขาว สี เงิน แล้วที่ขาดไม่ได้สำหรับผมนะครับ นั่นก็คือสีเขียวนะครับผม ต้องเป็นสีเขียวแบบไลท์ด้วยนะครับ สีขาว เห็นไหมครับ สีขาว สีน้ำเงิน สีเขียว สีแดง แล้วเราก็ทำแบบนี้ครับผม เอาชุดเกราะหนังมาครับ อย่างนี้ครับผม แล้วก็ คลิกแค่ทีเดียวนะครับผม แตะ เนาะ สีขาว อ้าว กดผิดครับผม ไม่เป็นไรครับ นี่ก็จะเป็นชุดเกราะสีขาวนะครับผม รองเท้าขาวนะครับ แล้วก็ หนังวัวอีกอย่างหนึ่งนะครับ คลิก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 อย่างนี้นะครับ แล้วก็จะได้ชุดเกราะ สีน้ำเงิน นะครับ แล้วก็เปลี่ยนย้อมเป็นสีเขียวก็ได้นะครับผม สีเขียวครับ ก็ ให้ดูชัดๆครับ สีเขียวครับผม มองด้านหลังด้วยครับ สีเขียวเป็นสีที่สำคัญนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ข้างหน้าครับผม แล้วก็สีแดงครับ สีแดงครับผม นี่ครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ วิธีการผสมสีก็แค่นี้นะครับ โอเคนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แป๊บหนึ่งนะครับผม ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณครับ